สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกับข่าวภาคค่ำนะครับ
ครับ
ครับผมคุณภาคครับวันนี้มีข่าวอะไรมานำเสนอครับ
วันนี้ครับข่าวแรกเลยครับเริ่มต้นที่ข่าวแรกของเรา เป็นข่าวอาชญากรรมครับ ข่มขืนนี่แหละครับ
โอ้โหมันข่มขิงได้ทุกวี่ทุกวันนะครับ
ครับผมก็ดูนะครับคิดยังไง
มันชั่วจริง
นี่เขาว่ายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยครับยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย
ใครอะครับ
ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมพบเห็นคนในรูปนี้นะครับ โปรดแจ้งมาทางเราด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปครับเราจะไปทราบไปสัมภาษณ์ผู้เสียหายกันบ้างครับ
ครับผมแล้วผู้เสียหายนะครับก็คือนายคนนี้ครับ ครับผมเห็นหน้ากันพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ
อย่าเยอะครับ
คุณโสพลครับ
ครับผม
นายคนนี้ชื่อว่านายนพพล
ชื่อหัวมาก
เขาชื่อนพพลครับ
ครับ
นามสกุลศรีแร่ เขาเป็นคนอำเภอ จังหวัดดุย จังหวัด มหาสารคามนั่นแหละครับ เขาเป็นคนที่หนีคดีเป็นผู้ต้องหาหนีคดี มาเป็นเวลา3 ปีครับ
ลักลูกอมครับคดีแรกของเขานะครับ
คดีที่สองครับ
และ คดีที่สองครับขโมยเงาะครับ และคดีที่สามครับพึ่งโอ้โหสุดยอดมากครับ ฉกขนมนะครับ
ครับตำรวจเขาได้จับ ออกหมายจับนายคนนี้ไว้แล้วนะครับแต่ยังจับไม่ได้ครับ
ครับผม
คุณสุพลครับ
ครับผม
ผู้ต้องหา มีความเป็นมาแล้วครับถึงได้โดนนายคนนี้ ข่มขืนได้ครับ
อ๋อจากผู้ทำที่ไปสัมภาษณ์มานะครับเขาบอกว่ากำลังเดินอยู่นะครับที่สะพานหน้าวัดครับ แล้วพอดีเจอไอ้คนนี้ละมั้งครับแล้วเขาก็ตกไปเลยครับ ร่วงน้ำครับ
อ๋อคุณไอคนนี้ตบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันตกไอ้นั่นกระเด็น
นี่ผู้ต้องหานี่ผู้เสียหายนะครับ
นี่แหละครับ
อ๋ออันนี้มันน่าโหดนะครับ
โหดมากๆเลยครับ
จิ้มลิ้มดีนะครับผมชอบ แต่ผู้เสียหายท่าทางจะยิ้มแย้มนะครับมีความสุขมากเลยคุณผู้ชมดูครับ
ครับผม
ยิ้มแย้มมากเลยครับ
เนี่ยครับ พอครับ
ผมคาดว่าครับ
เดี๋ยว
ผู้เสียหายหรือผู้ตายนี้นะครับ คงจะมีความสุขก่อนตายนะครับ เพราะนี่คือรูปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ถ่ายออกมาตอนที่ผู้เสียหายเสียชีวิตแล้วนะครับ เขาเสียชีวิตอย่างยิ้มครับ ครับ
ครับ
และคนนี้นะครับ โดนจับได้ครับชาวบ้าน ลุมทันลุมประชาทันเลยครับ
เป็นยังไง
ดูนี่ครับหน้าตาครับบวมเลยครับ นี่ได้บวมเลยนะครับเนี่ยแต่มันก็ยังยิ้มได้ครับมันยังยิ้มสู้ครับยิ้มสู้ข้อตำรวจครับ
ตอนแรกหน้าตาดีเหรอ
ตอนแรกมันหน้าตาดีครับตอนแรกมันหน้ามันเดฟกว่านี้นะครับหน้าผอมกว่านี้ครับ
เด็ก โอเคครับ
แต่ โดนชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ครับอย่างว่าตำรวจห้ามแล้วครับ
ก็สมควรแล้วครับ
ครับทำคนทำไม่ดีก็ต้องโดนอย่างนี้นะครับ
ครับผมแล้วมาดูข่าวแปลกๆกันบ้างดีกว่าครับ
ครับเขาแปลกๆครับ
วันนี้นะครับโอ้โหเป็นข่าวที่ส่งมาหมาดๆเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
จากใครครับ
จากคุณ เลียมครับผม
คุณเลียง
นะครับผมเขาให้มาประกาศนะครับช่วยตามหาควายที่หายไปนะครับผม
อ้าวว่ามันหาได้ไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับจะมีโจรขโมยควายครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับมาพบกับข่าวกีฬา
ครับผมวันนี้ข่าวกีฬาเราครับจะมีเรื่อง ฟุตบอลอำเภอนะครับผม
ของผมฟุตบอลแห่งจังหวัดครับ
ครับผม
ของคุณอำเภออะไรนะครับ
อำเภอมดแดงเอ้ยอำเภอศรีประจันครับผม
อ๋อผมจังหวัดสุพรรณบุรีพอดีเลยครับตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันนะครับ
ครับผม ครับผม นะครับบอลอำเภอเรานะครับมีทั้งหมดนะครับ10ตำบลนะครับ16ตำบลนะครับมาร่วมการแข่งขันบอลอำเภอของเรานะครับ
คุณครับ ตำบลพิมพ์ตกครับ
ทำไมครับ
จังหวัดของเรามีแค่4ตำบลครับ4อำเภอครับ สวัสดีครับ
เอาละ
ผู้เกียรติท่าน ท่านผู้เกียรติท่านเห็นเครื่องวางข้างหลังผมไหมครับ เครื่องวางทั้งหมดนี้ คุณสุพลครับ เมื่อก่อนเขาเป็นนักบอล เขาเล่นคู่กับเพื่อนผมมา วันนี้ครับเราจะมีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ ขอเชิญคุณหลิวเต้อหัวครับ ครับนั่นนี่ครับครับหลิวเต้อหัวครับ
เอาเป็นเลย
อ้าวหลิวเต้อหัวครับครับกล้องครับนี่กล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับคุณหลิวเต้อหัว
ครับผม
ผมว่าทำไมมันจะไม่เหมาะครับคุณหลิวเต้อหัวนั่งกลางดีกว่าครับ นั่งครับคุณหลิวเต้อหัวครับนั่งกลาง
ไม่ใช่มันยังไงเนี่ย
เชิญครับเชิญครับโอ้ย
ครับ เลยครับนั่งครับ
เชิญนะครับ
ครับครับ
นะครับผม
ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณหลิวเต้อหัว
โอ้โหเอาเป็นได้เลย
โอ้โห ช่วยวันนี้คุณได้ได้อันนี้ครับเพื่อนนี้ครับนอนชนะเลิศเลยครับ
โอ้ได้ไปแข่งกองเชียร์มาครับ
ที่ไหนครับ
เพื่อนผมครับที่อำเภอเมืองครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผมนี่ครับเราไปเชียร์ด้วยกันครับวันนั้นเรานุ่งชุดสไปเดอร์แมนครับไอ้นี่เป็นแบ็คแมนครับ
ครับ
วันนั้นครับผมจำได้ครับคุณรู้ตัวครับที่ฝนตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
เกงลิงใช่ไหมครับ
ใช่ได้ครับใส่จีสติงไปครับ
อ๋อ ครับ นี่ครับลูกคุณหลิวเต้าหัวตอนก่อน
ครับ
กล้องครับซูมครับซูมนะครับนี่ครับลูกคุณหลิวเต้าหัวตอนก่อนครับ ครับ แต่ไม่รู้ครับตอนนี้ฟิตเนสมากเกินไปครับเป็นอย่างนี้แล้ว ครับคุณทุกคนครับ
ครับผมนี่ครับถ้วยรางวัลนะครับถ้วยนี้นะครับผมได้มาครับในการเตะฟุตซอลนะครับแข่งกับแมวน้ำครับ ที่สวนสัตว์ ปาชิก้านะครับ
ครับ คุณหลิวเต้าหัว
ครับ
ผมอยากทราบว่าถ้วยรางวัลล่าสุดของคุณอันไหนครับ คุณหลิวเต้าหัวหยิบให้ดูหน่อยครับ
เฮ้ย
ทีมงานครับทีมงานหยิบให้หน่อยครับ
นี่ครับเนี่ย
อ๋อนี่ครับ
ครับ
กองครับกองครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ขอคำสั่งครับ
คุณสองคนครับ
ครับผม
ผมก็เพิ่งจะทราบครับว่าคุณเป็นนักฟุตบอลมาก่อน
ใช่ครับ
ถ้วยรางวัลล่าสุดของคุณอันไหนครับ
อ๋อ อันนี้เลยครับผม นี่ครับผมไทยครับ
ไทยครับ
ใครครับเลยครับ
นั่นเลยครับของผมเองครับ
ครับ
วันนั้นจำได้ครับ ไปเตะลูกโทษนะครับโอ้โห สามเหลี่ยมครับ ไม่เข้าครับไปเข้ากลางๆเลยครับ ประตูโง่ครับ
ครับและข่าวต่อไปครับพบกับข่าวแบดมินตันครับ
ครับผมครับ
ครับวันนี้ครับต้องขอบคุณคุณหลิวเต้าหัวก่อนนะครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ
ครับ
ครับ
ไปแล้วครับเชิญครับ ถามครับพยายามมาดิ
เอาครับ
ครับเรื่องนี้
เดี๋ยวมีแขกคนต่อไปครับ
นะครับมีแขกรับเชิญมาอีกครับวันนี้มาเยอะมากๆเลยนะครับ
ครับต่อไปครับ การแข่งขันแบดมินตันครับที่ประเทศอิตาลีครับ
และ
ดีโดครับเจอดีโด
ครับ
อย่างไร
<coughs> น้องหน่องครับ อ๋อผมเขียนผิดครับ แข่งไว้นี่ครับจรวดครับ
จรวดขวดน้ำครับ
ประเทศญี่ปุ่นครับ ขอเชิญน้องมองครับน้องมอง
มองครับมอง
น้องมองครับ
มองครับ
ขอเชิญหนะครับ
มองครับมองครับ
นี่ครับเป็นน้องมองนะครับผม
นี่ครับน้องมองครับ
ที่ประเทศเราได้จรวดมาครับไอ้นี่เลยนะครับคนนี้คนเดียวเลยนะครับเขาแข่งกันอยู่สองประเทศครับไอ้นี่ ครับ
ประเทศที่สามครับประเทศที่สาม
โอเคนะครับผมอีกสองประเทศนะครับขาหักครับ
ครับ
อันนี้เลยได้ที่หนึ่ง
ครับ
ครับผม
สะดุดจรวด
เป็นไงครับประสบการณ์วันนั้น
ก็ดีครับ ตอนพุ่งครับพุ่งไม่เห็นครับเพราะว่าไม่ได้พุ่งพอไม่ได้พับมาวันนั้นก็เลยไปเห็นจากถังขยะอยู่ข้างก็เลยเอามาพับ
อ๋อ โหสุดยอดครับ
น้องครับผมอยากทราบว่าน้องหม่อง ทับจรวดลายแข่งครับ
พับจรวดอีแตนครับ
จรวดอีแตนเป็นไงครับ
เฮ้ย คุณ เคยเห็นไหมครับ
จรวดอีแตนเป็นไงครับในลองอธิบายฟัง
มันเหมือนคูโบต้าเลยครับโอเคครับ
โอเคครับ
น้องหมออธิบายครับ
ก็ แบบมีล้อครับอีแตนครับมีจรวดมีข้างหลังมันคล้ายๆเครื่องบินนะครับแบบมีล้อ
เฮ้ย มันก็พุ่งมันวิ่งได้ครับอย่างนั้น
ประเทศเราครับผมมีบุคลากรที่ดีอย่างนี้ด้วยนะครับ
น้ำหมอกได้ครับจรวดร่อนเลยครับ
แม่ครับครับ
แล้วเขามีจรวดแปลกๆไหมครับที่น้ำหมอกเห็นนะครับ
ก็รู้สึกน่าจะไม่มีนะครับช่วงนั้น
รู้สึกว่าจะมีอีแตนใช่ไหมครับแปดสุด
จากสุด
โอเคครับ
นี่คุณไปแข่งจรวดคุณแข่งอีแตนครับ ตอนนี้ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ ทีมข่าวลาของเราครับต้องขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ